ครับมาพบกันอีกแล้วครับกับ Touhou KoubutouReimu นะครับ ไม่ใช่โคบุโตะนะฮะ มีน้อง request มาครับว่า อยากดูเนื้อเรื่องของเรมุครับ กับ เรมิเลียนะครับ เอานี้ของเรมุก่อนนะครับผม ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ เรมุนะครับ โอเค ไป ดูเรมุกันนะครับผม เนื้อเรื่องกูอ่านไม่ออกครับ ปล่อยมันไปเถอะนะฮะ มาครับตัวแรก เจอใครครับ โอ้ ชิรุโนะนี่เองนะครับ โอเค อ่าฮะ ครับ ครับผม โอเค
やれやれ、お仕置き
<laughs> ชอบท่าจังเลยนะครับ นี่ก็ยังติดหิมะเหมือนเดิมเลยนะครับ อะไรอย่างนั้น ฟืบ ไง มาถึงก็โดนเลย นี่เนี่ย นี่แน่ นี่ฟันเลย ต้องเล่นระยะ เขาเรียกอะไรครับ ประชิดอะไรอย่างเงี้ย มาเรียแท็ก โอเค เจอยาวเลยครับ นี่ อันนี้บาเรียเหรอ เรียบร้อยครับ รอบแรกก็ชนะไปอีกแล้ว โอเค ครับผม ชอบท่านี้สุดแล้ว มันติดตามนะครับ มาใกล้ๆ นี่แน่ เตะกระเด็นเลยครับ <laughs> เฮ้ย เยอะช่วยๆนะฮะ ครับผม ก็ล้มอีกแล้วนะครับ โอเค ดีมากลูก ดีมากเลยหนู อ้าว ไปอีกหนึ่งนะ อีไต <laughs> น่าจะแปลว่าเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ็บจังอะไรเงี้ย เจ็บจังเลยอะไรเงี้ย โดนจิ้มอีกหนึ่งนะฮะ จึกจึกเลยนะครับผม โอเค ครับผม ผมว่าตัวนี้โล่ไม่ต้องใช้เหรอ เพราะว่ามันยังกากๆอยู่ อุ้ย ไม่โดนครับ อุ้ย ไม่โดน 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 เอือ เหนื่อย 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 อื้อ มาแล้วท่านี้ อะไร ซื้อนาอีอะไรครับ <laughs> เรียบร้อยครับตัวแรก ไม่มีปัญหาอะไรบรินะครับ <laughs>
手加減してほし
เรียบร้อยครับตัวแรกนะครับ <laughs> โมเอะมาก โอเค มา เมยหลิงมั่งนะครับ นิรินฮะ โอเค ผู้เฝ้าประตูแดงโอเค
やれやれ、
ครับผม
お仕置きしてあげる。
กังฟูไปหน่อยนะหนูนะฮะอะไรอย่างนั้น อ่ะโอ้โหใส่ลุงมาเลยโอ้โห ตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ อู้นี่แน่นี่แน่เมยหลิงเหรอเมยหลิงเหรอชอบเรียกเมยหลิงมากกว่ากูพูดภาษาจีนได้อะไรอย่างนั้นนะโอเค อุ้ย skill กูหายหมดเลยอะไร นี่แน่ไม่โดนด้วย อะไรปล่อยอะไรมา โอ้โหท่านี้ อลังการงานสร้าง อะไรมากมายนะฮะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อู้ช็อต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 เลยช็อตเลยอะไรอย่างนั้น เรียบร้อยไอ้หยา <laughs> ยังไอ้หยาเหมือนเดิมอะไรอย่างนั้นนะครับ
これからですよ。
เฮ้ยเฮ้ยหลบได้เกือบแล้ว แต่ก็ไม่รอดไอ้นี่วะ ไอ้นี่ก็เตะอย่างเดียวอุ้ย ตึ๊ดตึ๊ดนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะหลบอุ้ยหลบก็ไม่พ้นตายห่ำ อุ้ยเรามาอยู่อะไรข้างหลังมันวะโอ้โห เฮ้ยรอบนี้กูตีมันไม่โดนเลยเหรอวะเนี่ยกูเพิ่งรู้ นี่แน่ตีเลยเอามั่ง ในเมื่อตีไกลไม่โดนก็เอาใกล้ๆแล้วกันอะไรอย่างนั้น เกือบเกือบ นี่แน่หงายท้องไปดิโอ้ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรักษาสิทธิ์ของเราเราเป็นมนุษย์นะฮะมันเป็นคอมพิวเตอร์ AI กากๆอะไรอย่างนี้ก็ อย่าไปยอมแพ้เขาอะไรอย่างนั้นนะฮะโอเค อือหือเยี่ยมเยี่ยมเลยอะไรอย่างนั้นเยี่ยมเยี่ยมสิเยี่ยมไปสิอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่แน่ตีมั่งเอามั่งเลย อือหืออือหือโอ้โหอุ้ยตายแล้วกาอากาศกาอากาศ ต้องเจอการ์ดบินเนี่ยไม่โดนด้วยโอเคอ่าฮะ เออโอ้โห มันเหนื่อยเอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อยแล้วก็จะได้เตะไปเลยเรียบร้อยเออ <laughs> ต้องรอให้มันเหนื่อยมันโง่แดดแดดไอ้นี่เองแดดจนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> โอเคครับ กูเดาว่าตัวต่อไปต้องเป็นไอ้ป่วยพัชชูรี่แน่เลย นั่นไงกูว่าแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้นี่มันป่วยร่างกายอ่อนแออะไรอย่างนั้นนะฮะแต่เป็นผู้มีความรู้นะฮะ สมกับชื่อนะครับโอเค
やれやれ、お仕置きしてあげる。また懲りずに。
เนี่ยครับไออยู่ด้วย <laughs> เนื้อเรื่องก็ไม่ต่างอะไรจากมาริสามากเท่าไหร่หรอวะนะโอเค
まったく。
นะ อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้ไม่ได้อุ้ย อีห่าพัชชูรี่มันจะให้กูตีบ้างไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห
食らいなさい。
โอ้ยมันโหดไปแล้วมันโหดไปแล้วฮะมันโหดไปแล้วฮะ อะไรอย่างนั้น
無事よ。
เป็นอย่างนั้นนะฮะอย่างนั้นเลยนะครับนี่เนี่ยจิ้มเลยจึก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  ในขณะที่มันก็ เสกน้ำมาใส่กูอะไรอย่างนั้น นะฮะอ่ะเอาให้เหนื่อยเลยเอาให้เหนื่อยนี่ไงร่างกายคุณไม่แข็งแรงแล้วคุณจะแดดเยอะทำไมอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะครับอู้นี่ไง เจอบาเรียผมก็ไม่รอดแล้วครับโอเค นี่แน่โดนโดนโดนไปเลยครับโดนโดนรอบแรกครับเกือบไม่รอด พัชโชลี่นี่เก่งดีนะฮะถึงเขาจะป่วยอยู่เขาก็เก่งนะครับไม่เหมือนใครบางคนครับร่างกายแข็งแรงออกจะว่องไวไม่เก่งเลยตายภายในไม่กี่วินาทีเองนะครับอะไรอย่างนั้น ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนผมก็ไม่บอกคุณนะฮะ โอเคตาย ต้องเล่นท่าไม่ตายแล้วท่าไม่ตายลูกบอลสายลุงฮะ นี่ไงลอยไปลอยมานะฮะ โดนไปเยอะอยู่นะครับโดนไปเยอะโดนไปเยอะนะฮะโอเค ไม่รู้เรียกท่าอะไรแต่กูเรียกบอลสายลุงกันแล้วกันนะง่ายดีนะฮะโอเคเหมือนไอพลังขึ้นเต่าของมาริซ่าอะไรนั่นนะฮะโอเค ในเมื่อเขาเล่นท่าไม่ตายเราก็เล่นท่าไม่ตายกลับนะฮะโอเค อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยกูหนีกงจักรพวกนี้อยู่นะฮะ อุ้ยอย่า พี่ครับไม่ดีเลยนะครับพี่ เอ้ยรอบสองเอาแล้วมันไงล่ะโหรอบเดียวรอบเดียว
まったく。
<laughs> จุดอ่อนพัชโชลี่เอ้ยไม่ใช่ครับจุดแข็งพัชโชลี่ครับถ้าเข้าใกล้แม่งเล่นทันทีครับโอเคงั้นก็อยู่ไกลๆมันก็แล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยเอามาก่อนอย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อยนะหนูหนูหนูอย่าเพิ่งเหนื่อย พี่ยังไม่ให้หนูเหนื่อยตอนนี้นะฮะโอเค แต่กูต้องแดดอย่างเดียว <laughs> อะไรอย่างนั้น ไม่งั้นกูสู้ไม่ได้เรียบร้อยล้มไปแล้วโอเคโอ้โหโอ้โหยิงไฟอ่ะกูยิงมั่งโอเค โอเคอย่างนี้ถ้าจะดีกว่านะ อะไรอย่างนั้นนะครับโอ้โหล้มอีกแล้ว นี่ใจคอมึงให้กูตีบ้างเลยเหรอวะโอ้โหไอชิบหาย ไอชิบหายเถอะ นี่แน่นี่แน่ต้องเล่นโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไม่ไม่ไม่อย่าอย่า อย่านะขอร้องอย่าอย่าจะตายแล้วจะตายแล้วนะ อุ้ยจนได้
まったく。
หลอดสุดท้ายแม่งโหดจริงๆพัชชูรี่นะฮะ มึงให้สมกับเป็นคนป่วยหน่อยสิวะโอ้โหนะโอเค skill มึงนี่นะ ไม่รู้ ไม่โกงไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะจริงๆนะโอเค เจอการ์ดติดตามของผมบ้างดิอะไรอย่างนั้นนะฮะโอเค อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคพี่ครับไม่ดีเลยนะครับพี่ อะไรอะไรเอาเอาเหรอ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  ครับผม อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว โอเคครับได้โอกาสกูละคราวนี้ นี่แน่ไม่โดนด้วย นี่ไงล้มทั้งคู่ แต่กูชนะครับ โอเคเฉียดฉิวไปเลยนะฮะ
手加減してほしく。
เรียบร้อยครับพัชชุลี่เสร็จไปแล้ว โอเค ไป คราวนี้เจอว่านาฬิกาแบบนี้ใช่เลย มาแล้วครับเมดนมปลอมซากุยะนั่นเอง <laughs> นะฮะโอเค เขาไม่ได้สวยที่นมปลอมเขาสวยที่หน้าตานะฮะโอเค
お仕置きしてあげる。さあ、お相手させていただきます。
กูชอบเพลงประกอบตัวนี้มากเลยอยากเล่นนานๆอะไรอย่างนั้นแต่เกรงว่าคลิปจะยาวเกินไปนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นก็รีบเล่นให้จบไปเลยดีกว่า นะ ผมคิดว่าซากุยะต้องกากมาแน่ๆเลยนะฮะก็ตัวนี้แหละครับที่ผมบอกสวยแต่ว่ากากนะฮะโอเคแต่มีดเขานี่ติดตามทุกเม็ดครับ มีดเขาเนี่ยติดตามทุกเม็ดครับจริงๆนี่แน่นี่แน่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
このままじゃお嬢様に怒られちゃうじゃない。
เกือบไปแล้วครับ เกือบ นี่เนี่ยถอยหลังกลับมากูก็มีติดตามเหมือนกันกูมีติดตามเหมือนกันครับโอเค นี่แน่นี่แน่โอ้โหเกือบเกือบ โอ้โหมีด เขาเรากับเขาหยุดเวลาได้อะไรอย่างนั้นเอ้าก็มันหยุดได้นี่หว่ากูลืมนะฮะ
お嬢様に怒られちゃうじゃない。
กูเคยดูเมะอยู่รอบนึงมันหยุดเวลาได้แต่มันก็สู้เรมุของเราไม่ได้นะครับผมอุ้ย หมอจะพูดนะฮะ หมอจะพูด แล้วกูเจอเรมิเลียกูจะรอดไหมเนี่ยตายตายตายโอ้โหโอ้โหซากุยะครับเบาๆก็ได้ครับ แต่คุณอ่อนไปนะครับ จำได้พัชชุรีโดนฟันไม่ลดเร็วขนาดนี้โอเค ทำไมตายง่ายจังวะนะอะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่สมกับเป็นผู้เฝ้า นาฬิกาเลยอะไรอย่างนั้น <laughs> เป็นคนใช้ของเรมิเลียนะฮะ มาแล้วครับตัวที่ผมรอคอยมาแล้วครับ นี่ครับเรมิเลียสกาเลตสุดสวยนะฮะ โอเคครับผม อย่าคุยยาวครับกูรีบเล่นครับอะไรอย่างนั้นนะครับ มา ครับรอบสุดท้ายอย่างเดียวต้องไปเจอ ยูคุรุเรมุด้วยนะครับโอเค
お仕置きしてあげる。この赤い月の下で踊りましょう。
ไม่ต้องคำนับกูรู้ว่ามึงเก่งนะฮะโอเคนั่นไงมาถึงแม่งปล่อยไฟเลยโอเค กูหลบได้ครับกูหลบได้ครับ นี่แน่เต็ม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 ดิ เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ งานนี้เต็มเต็มครับเต็มเต็ม รับไปเต็มเต็มครับรับไปเต็มเต็มครับสำหรับคุณ เรมิเลียนะครับโอเครับไปเต็มเต็มเลยเขาไม่เห็นใช้ท่า ไอ้นั่นเลยฮะ นี่แน่โดนตีไปแล้วก็โดนจิ้มไปอีกหนึ่งจึ๊กครับรอบแรกเลือดกูยังไม่สะกิดอะไรเลยครับ ไม่ต้องทุบครับ เดี๋ยวพื้นพังอะไรอย่างนั้นนะ อุ้ย มาถึงก็เอาเลยนะ ดีนะกูหลบทันนะฮะ กูศึกษาท่ามันมาหมดแล้วครับ นั่นไง ท่าปล่อยจรวดของมันก็อันตรายใช่ย่อยนะครับ อุ้ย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 มันปล่อยให้มันแดดให้เหนื่อยก่อนนะ ปล่อยให้มันแดดให้เหนื่อยก่อน เอากูก็เหนื่อยเหมือนกันอีกเวรกรรม นี่แน่ มึงเหนื่อย มึงเหนื่อยที่หลังกูนะฮะ กูเหนื่อยเสร็จก่อน กูได้เปรียบก่อนนะครับ ยา โอ้โห เสียง นั่นไงปล่อยมาแล้ว กูว่าแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร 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 เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ โอ้โห โอ้โห ถ้าอย่างนี้ ถ้าขนาดนี้เล่นประชิดเลยดีกว่า อุ้ย ไม่ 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 ยา ยา เอือ รอบที่สอง โอ้โห 1-1 แล้ว
やれやれ。
โอเคครับ อุ้ย มันตีกูก่อน มันตีกูก่อน โอเค อะไร อะไร อยากโดนเตะเลย อยากโดนเตะ ได้ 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 โอเค จัดให้นะครับ โอ้โห ลูกกลมๆอะไรก็ไม่รู้ ชน มาชนนะฮะ เนี่ย ใช้ท่าการ์ดได้ท่าเดียวที่โดนมันได้ครับ อะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าการ์ดมันเข้าจากทุกทิศทุกทางนะครับ กูไม่ไหวแล้วเนอะ เจอบอลหลากสีหน่อย เอาไหม เอาไหม รอบที่สองชนะครับ โอเค ได้ท่าไม่ตายช่วยไว้นะครับ โอเคครับผม อ่ะ อุ้ย โอ้โห มาปล่อยตอนกูเหนื่อยพอดีเลย นะ โอ้ ถ้าแพ้นี่เสียดายตาย กูชนะมาสองรอบแล้ว นะ โอเค ครับผม อุ้ย ไม่ต้องปล่อยมา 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 อุ้ย มันปล่อยขึ้นบนแล้ว ชิบหายแล้ว ปล่อยขึ้นบนแล้ว ตกมาแล้ว โอเค เยี่ยม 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 โอเค ปล่อยขึ้นไปอีกแล้ว มันจะลงมาทางไหน มันจะลงมาทางไหนครับ นี่แน่ เจอติดตามไหม เจอติดตามไหม โอเค อู้ ลงมาตอนไหน อะไร อะไร โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อยา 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 โอ้โห ล้มก่อน ชิบหายแล้ว สองเท่าแล้ว
やれやれ。
สองเท่าแล้ว สองเท่าแล้ว ไม่ นี่แน่ ฟาดเลย ฟาดเลย สองเท่าแล้ว ไม่ สองเท่าแล้วนะ เฮ้ย อย่า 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 อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อย อุ้ย เฮ้ย ไม่เต็ม ไม่เต็ม เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นว่าเต็มไหมวะ ไม่ โอ้โหย ไม่ โอ้โหย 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 โอ้ย ทำไมมันโหดอย่างงี้ ทำไมมันโหดอย่างงี้ อีเลมิเลีย โอ้โหย แล้วตกลงมาใส่กูพอดี ตาย ชิบหายละ ต้องให้มันล้มก่อน ต้องให้มันล้มก่อน โอเค เอา จัดการมัน จัดการมัน การ์ดของฉัน การ์ดของฉัน แล้วก็ ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายจงกดได้ กดได้เดี๋ยวนี้ กดได้เดี๋ยวนี้เลย โอเค นี่แน่ เรียบร้อย ถ้าไม่ตายช่วยชีวิต โอ้ย เกือบ โอเค โอเคครับ
手加減してほしく。
เรียบร้อย เกือบเอาตัวไม่รอดนะฮะเขาโหดจริงอะไรจริงนะเจนะ โอเคอะไรอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็มาแล้วครับ เรมุเฮดหรือยุครุเรมุนั่นเองนะครับ จะย้อนฉากทำอะไรวะ มาที่นี่ซะก็แล้ว ครับ เมดนมปลอมครับ โอเค มาแล้วยุครุเรมุครับ มาแล้วครับ กูสู้กับตัวเองใช่ไหม <laughs> นี่กูสู้กับตัวเองอยู่ใช่ไหม อะไรอย่างนั้นนะ
やれやれ、
เป็นตัวละครที่
お仕置きしてあげる。
ทางค่ายเกมเขาสร้างขึ้นมาเองนะครับ คุณชุนไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ โอเค โอเคครับผม โอ้โห ท่าของชิโรโนะมาเลย โอ้โห ไม่เอา อย่า อู้เลเซอร์360องศา โอ้โห มาแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห เลเซอร์360องศา มาแบบอโพคาลิปเลยนะ โอเค นี่แน่ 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 ปล่อย ปล่อยยัน ปล่อยยัน โอเค ต้องเจอท่าไม่ตายช่วย เอาไม่ได้อีก เวรกรรม เรียบร้อย เอ้ย ท่าไม่ตายไม่ต้องเลย โอเค เยี่ยม ครับ อ่ะ ยังไงต่อ
手加減してほしく。
ชนะแล้ว โอเคครับ จบ เนื้อเรื่องเรมุนะครับ เนื้อเรื่องเรมิเลียเป็นไงคลิปหน้าครับ สำหรับตอนนี้ บ๊ายบาย
流れてく時の中ででも気だるさがほらくるくる回って私から離れる心も見えないわ。そう知らない自分から動くこともなく時の隙間に流され続けて知らないわ。周りのことなど私は私それだけ。